สุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล เช้าของวันที่ 5 พฤษภาคม พุทธศักราช 2566 ก่อนอรุณขึ้นของเช้าวันนี้ ขอน้อมนำพระธรรมคำสอนพุทธเจ้า มาปรารภ มาเว้าเพื่อเกิดข้อคิดสจิตใจ แก่พวกเราเฮาทั้งหลายซึ่งเป็นชาวพุทธ ผู้ ใคร่ต่อการสดับตับฟัง เพื่อจะน้อมนำไปเป็นข้อคิดพิจารณา และก็นำไปสู่การประพฤติปฏิบัติ ในคันลองของธรรมคำสอนพุทธเจ้า ที่พวกเฮาทั้งหลายมีชีวิตเกิดขึ้นมา เป็นมนุษย์ถือว่าเป็นสัตว์อันประเสริฐกว่าสัตว์ทั้งหลาย ดังองค์พระจอมไตรพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงกล่าวว่า อัตภาพที่ ได้มาโดยยากคือหนึ่ง สิ่งที่หาได้ยากได้มาโดยยากคือ การได้เกิดเป็นมนุษย์ พวกเฮาที่เป็นมนุษย์อยู่ก็อาจจะเป็นเรื่องธรรมดา แต่พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้รู้แจ้งโลกทั้งสาม รู้การจุติเกิดของสัตว์และการท่องเที่ยวในวัฏสงสาร พระองค์ทรงกล่าวว่าการเกิดเป็นมนุษย์เป็นสิ่งที่ได้หาได้ยาก อย่างเช่นสัตว์เดรัจฉานหลายๆตัว สัตว์หลายๆตัว มันก็อาจจะเกิดจากเกิดเป็นมนุษย์แต่มันก็ได้อัตภาพนั้นๆ พอมนุษย์นี่เฮ็ดได้ทุกอย่าง และเอาชนะทุกอย่าง ทุกสัตว์ใหญ่กว่าเจ้าของ มนุษย์ก็สามารถ บีบบังคับข่มเหง นำมาเป็นอาหารได้ ฉลาดกว่าสัตว์เหล่านั้น เรียกว่าการที่เกิดเป็นมนุษย์ เป็นอัตภาพที่ มันได้มาโดยยาก เมื่อเกิดเป็นมนุษย์แล้ว มาเกิดในยุคที่มี พระธรรมคำสอนยุคที่มีพระพุทธเจ้า ได้เกิดทันศาสนา ได้พ้อหน้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นสิ่งที่ทำได้ยากหาได้ยาก เพราะว่าโลกที่อาศัยอยู่นี่พระพุทธเจ้าทรงกล่าวว่า มันเป็นยุคเอิ้นว่า เป็นกัป โลกมนุษย์ที่เฮาเอิ้นว่าโลกนี่ กัปหนึ่งกัปหนึ่งกัปหนึ่งโลกกับมอดที่หนึ่ง มอดก็คือโลกถูกไฟไหม้เผา และโลกเกิดขึ้นใหม่ กัปนี้มีหลายกัป กับบางกัปดังเช่นปัจจุบันเพิ่นเอิ้นว่าภัทรกัป ภัทรกัปนี่เพิ่นว่าพระพุทธเจ้าสิมาตรัสรู้ ต่อกันถึง5องค์ ผ่านไปแล้ว4องค์องค์ที่5พระศรีอริยโพธิสัตว์ที่มาตรัสรู้ แต่ว่ากับบางกัป บ่มีพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้ ถ้าบ่มีพระพุทธเจ้าบ่มีธรรมคำสอนมาตรัสรู้เป็นจังได กะบ้านเมือง ดังเช่นอสัญญีกัป มนุษย์และสัตว์ทั้งหลายเข็นฆ่าประหัตประหารมองเห็นกันเป็นอาหาร สิ่งดีสิ่งเด่นบ่ย้านบุญย้านบาปเพราะ บ่มีศาสนามีพระเจ้าคำว่าบาปบุญบ่ต้องเว้าถึง ไผมีความสามารถยื้อแย่งแสวงหามีพละกำลังกว่ากะเอารัดเอาเปรียบเอาชนะ มียศถามีบริวารมีพวกพ้องหลายกะได้เปรียบ บ่ฮู้ผิดฮู้ถูกบ่ย้านบุญ บ่ย้านบาปบ่ได้ว่าบุญอยู่ไสบาปอยู่ไส คนกะสิมีความมืดมนอนธการในจิตใจ เอาชนะอย่างเดียว บาดนี้ในโลกนี่เพิ่นว่า ยุคเป็นยุคอีก ดังเช่นภัทรกัปแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในกัปนี้ มีพระเจ้ามาตรัสรู้หาพระองค์ก็จริง แต่ก็สิเป็นยุค ยุคใด ที่พระพุทธเจ้าบังเกิดขึ้นใหม่ๆก็รุ่งเรืองโดยศีลธรรมคนมีเคารพจำเกรง มีความอ่อนน้อมถ่อมตน เมื่อพระพุทธเจ้าจากไปก็สิมียุค ศีลยุค สมาธิยุคทานยุค ยุค บางยุคนี่คนสิ มีจิตใจฝักใฝ่คลั่งไคล้ในการฟังเทศน์ฟังธรรมครูบาอาจารย์อยู่ไสองค์ใด กล่าวธรรมคำสั่งสอนพระเจ้าไพเราะเข้าใจง่ายคนสิหลั่งไหลไป แล้วก็ เป็นยุคสมาธิยุคกับมักเจริญสมาธิกรรมฐานจัดปฏิบัติธรรมปริวาสกรรมเตือนอบรม เป็นญาติโยมฆราวาสก็สิอบรมอยู่บ้านอยู่เฮือนเจ้าของ เป็นศูนย์เฮ็ดเป็นศูนย์วิปัสสนาเป็นอุทยาน ปฏิบัติธรรม มีเสื่อมขึ้น มีเสื่อมลง มีเจริญขึ้น บานเบิดยุคนั้นไปก็จะเป็นทานยุคกับทานยุคนี่ คนทั้งหลายจะบ่ใส่ใจเรื่องการที่มานั่งฟังเทศน์ฟังธรรมบ่ใส่ใจสิมาการมา เจริญสมาธิภาวนา นั่งหลับหูหลับตาบ่มีเวลา แต่ให้ทานได้5 ล้าน 10 ล้าน ได้ สร้างหยังข่อยเฮ็ดนำเบิดแต่ว่าสิให้ข่อยไปบ่ได้ข่อยยากแฮงยากเวียกงานการข่อยต้องหาเงิน เอิ้นว่าทานยุคคนฝักใฝ่ขังใครในการ ให้ทาน ม่วน แต่ว่าสิให้ไปวัดไปว่า สิให้ไปปฏิบัติเจริญสมาธิภาวนาเฮ็ดบ่ได้ เพราะบ่มีเวลานั่นเอิ้นว่านั่นยุค เลยนั่นไปก็สิมีความเสื่อมเกิดขึ้นก็สิมีอีกยุคหนึ่งเป็น เพิ่นเอิ้นว่า เป็นยุคที่เสื่อมพระสัทธรรม จะบ่มีผู้ใดฮู้ ถ้อยคำมีแต่ความคิดตนเองเป็นใหญ่ โดยโบราณอาจารย์จึงกล่าวว่าเว้าว่า เพิ่นเว้าถึงลักษณะเปรียบเปยว่า พระธรรมคำสอนนี่เอิ้นว่าเปรียบกับถุง ต่อไป10บ้าน20บ้านโฮมเข้า วัดหนึ่ง บ่มีวัด มีวัดแล้วสิบ่มีสงฆ์ มีถุงแล้วสิบ่มีหม่องห้อย สิไหลเวินอยู่คือจอกคือดังจอกแช่น้ำคือดังจอกลองน้ำหาเฟื่อยข้างกะบ่มีท่านเอ๋ย นี่ ในลำพื้นเมืองหรือว่าพุทธทำนาย10บ้าน20บ้านโฮมเขาวัดหนึ่ง พอมีบ้านอยู่ก็จริงแต่ บ่มีวัดไปยังบ่มีวัด เพราะ มีขึ้นมาก็บ่มีพระ มีวัดแล้วก็บ่มีสงฆ์ คำว่ามีวัดแล้วบ่มีสงฆ์มีวัดก็ตามแต่ว่าพระบ่มีอยู่มันก็ต้องถูกยุบ ห่างล่าง เป็น10บ้าน20บ้านห่มเขาวัดหนึ่ง มีวัดแต่บ่มีสงฆ์ ก็คือมีครูบาอยู่วัดละองค์สององค์ ถ้าสิทำบุญให้ทานรักอิหยังแน่ก็ต้องไปนิมนต์ครูบาอาจารย์หลายๆบ้าน เพิ่นว่า มีวัดแล้วบ่มีสงฆ์ มีถงสิบ่มีหม่องห้อยไหลเวินอยู่คือจอก มีพระสงฆ์องค์ข้าเจ้า มีครูบาอาจารย์มาเว้าธรรมคำสอนสิบ่มีผู้ฟัง ว่ามีถงสิบ่มีหม่องห้อยไหลเวินอยู่คือจอก สิกล่าวพระธรรมคำสอนพุทธเจ้าข่อยบ่มีเวลาฟัง ข่อยก็มีความรู้ฮู้คือกัน ส่งลูกเล่าเล่าการ่ำเรียนศึกษาจบหลักสูตรต้องใช้เงิน เรียนแล้วจังสิได้มีการมีงานทำ เอานำจังวัดว่าศาสนาแม่นสิร่ำเรียนเรียนรู้นักธรรมปริญญาแต่บ่มีงานทำ บ้านเมืองบ่ได้สนับสนุน ฮู้แต่ว่าความดีดีๆซื่อความดีก็บ่สามารถร่ำรวยเฮ็ดหยังย้านแต่บาป บ่ใคร่ในการร่ำเรียน มีถุงแล้ว บ่มีหม่องห้อยสิไหลเวินอยู่คือจอกคือดังจอกแช่น้ำหาเฟือยข้างบ่มี คนเหมือนดังจอกแช่น้ำ บ่มีหม่องยึดจั่งบ่มีหม่องยึด เหนี่ยวในจิตใจ ไหลไปตามกระแสของน้ำหาเฟือยข้างบ่มีคือว่าคนสิบ่มีที่พึ่ง คันบ่มีที่พึ่งเฮ็ดจั่งใดเอาความคิดตนเองเป็นใหญ่เอาหมู่เอาพรรคเอาพวก ถ้าเอาพวกดีก็ดีพวกชั่วก็ชั่ว เพราะหยังบ่มีหลัก บ่มีหลักว่ากันศาสนาว่าย้านบาปเฮ็ดบุญเฮ็ดถูกผิดบ่ฮู้คำว่าถูกผิด ถูกอยู่นำใจข่อยนำปากข่อยนำหมู่ข่อย <coughs> ถูกอยู่ความพอใจ ผิดอยู่กับความบ่พอใจ นั่นเพิ่นว่า มันไหลเวินอยู่คือจอก เมื่อเป็นเช่นนั้นการศึกษาร่ำเรียนเรียนรู้บ่มี ในพระธรรมคำสอนส่งลูกเต้าเล่าการ่ำเรียนเรียนหนังสือมาให้จบหลักสูตร คุณธรรมบ่มีในใจ ยิ่งเรียนมากมีความรู้สูง ก็ต้องชิงดีชิงเด่นกันเพื่ออยากได้รับได้ดีต้องใช้เงินจ้าง ได้มากก็ต้องยึดมั่นไว้บ่ให้มันหลุดเหี่ยไป จึงทำให้คนทั้งหลายเหล่านั้น บ่ได้แคร์บ่ได้สนใจแม้แต่แม่พ่อหรือพี่น้อง ทุกคนต้องยื้อแย่งแสวงหา ถ้าบ่เฮ็ดจั่งซั้นถ้า บ่กระทำเช่นนั้น แม่นสิร่ำเรียนเรียนจบมาก็บ่มีงานทำบ่มีหน้ามีตาในสังคมบ่มีจุดยืน จะต้องดิ้นรนแสวงหา ล้มแข้งหาล้มขาสอดพ่อแม่ลูกเต้า เหินห่างกันไปหากินไปไผมันบ่ห่วงกันไปหน้า อันบ่เอื้อยได้น้อง บ่ปองดองฮักแก่น เอื้อยและน้องก็บ่ได้ปองดองฮักแก่นเพราะ สิ่งดีสิ่งเด่นยื้อแย่งแสวงหา ลูกกูลูกมึง พ่อแม่ลูกเต้าหากินไปไผมันบ่ห่วงกันไปทางหน้า ทำงานจบมาแล้วก็ต้องเรียนจบมาแล้วก็ต้องไปทำงานพ่อกับแม่ก็อยู่บ้านอยู่เรือนส่งเสียเล่าเรียนให้ จบแล้วก็ต้องไปรีบไปทำงานค่อยคว้าบ่ไปก็บ่ได้เพราะมันได้เรียนมาแล้ว พี่น้องก็ไปคนทิศคนทางบ่มีเวลาสิมาเยี่ยมมายามกันก็เป็นไปบ่ได้ นี่คือเอิ้นว่ายุคมันเป็นยุค เมื่อเป็นเช่นนั้นก็เหินห่างกันไปหากินไปไผมันบ่ห่วงกันไปแล้ว คันบ่ว่ามีเหตุจำเป็นก็บ่มาหากันเผลอๆมีเหตุมาบ่ได้เพราะว่าลางานบ่ได้ ก็เป็นไปเพื่อความเหินห่างแตกแยกออกไปพี่น้องก็ห่างกันไปคนละทาง เบิดพ่อเบิดแม่แล้วก็ต่างคนต่างไปบ่ไปยี่ยามกันแล้ว ฮอดเส้นลูกเส้นหลานก็เป็นคนอื่นเป็นเผ่าอื่น อันนี้ เป็นยุค ที่เว้ามาจั่งซี้ก็เพราะว่าการได้เกิดอัตภาพมาเป็นมนุษย์เป็นสิ่งที่ได้ยากก็จริง แต่ว่าเกิดมาแล้วยากไปกว่านั้นก็เพราะว่า จะมาสู่ยุคใด ถ้ายุคศีลธรรมเฟื่องฟู ก็มีศีลมีธรรมได้สะสมคุณงามความดีตายไปแล้วอาจจะได้ไปเกิดสวรรค์เทวโลก ถึงมรรคผลนิพพาน ถ้ามาเกิดไปเกิดในยุคที่ มีกสัญญียุคที่บ่มีพี่มีน้องบ่สิ่งดีสิ่งเด่น ก็สิมีแต่ความคับแค้นใจ ถ้าสิเอาศีลธรรมบ่ย้านบุญย้านบาปบ่ได้กินข้าว เพิ่นจึงว่าคนเข้าวัดถือศีลกินทาน เขาก็สิมองเห็นเป็นคน โบราณ บ่พัฒนา ย้านเฮ็ดหยังก็ย้านแต่บาป เขาก็มีพากันดูถูกว่าบ่ทันสมัย ดูถูก ผู้เฒ่าผู้โอ บ่พัฒนาบ่ทันสมัย เพราะพวกเขานั้นต้อง บ่ได้เว้าถึงบาปบุญคุณโทษ แนวใดสิได้ก็ต้องเอาพอจ้างพอซื้อเอา เพื่อเป็นการเป็นอยู่เพื่อประโยชน์ตนเอง เมื่อเป็นเช่นนั้นคนก็บ่มีศีลธรรม ธรรมอันจะทำมาเกิดเป็นมนุษย์ก็จะบ่มี ธรรมที่เกิดมาเป็นมนุษย์ก็คือมนุษยธรรมคือศีลห้าเป็นตัวหลัก เมื่อเป็นเช่นนั้นเมื่อตายไปแล้วก็ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นแมลงแมงไม้ สู่ทน หมกมุ่นในการสู่เวียกสู่งานอยู่ไร่อยู่นา ก็ไปเกิดเป็นแมลงแมงไม้เป็นกีซ้อนเป็น สัตว์อยู่น้ำป่าน้ำเขา เป็นแมลงแมงไม้เป็นอาหารของคนอื่น เป็นงัวเป็นควายใส่แรงงานเป็นหนี้เป็นสินเขา ให้เขานำไปฆ่า ให้เขานำไปฆ่าไปเป็นอาหารกินไป เวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารในสัตว์เหล่านั้นพระเจ้าว่า สัตว์ทั้งหลาย มาเกิด เป็นมนุษย์และมนุษย์ทั้งหลายก็จะตายไปแล้วก็ไปเกิดเป็นสัตว์นั่นแหละ แต่ว่า กรรมของการกระทำปัจจุบันสิจำแนกไป เชื่อก็ตามบ่เชื่อก็ตาม แต่ความจริงพระพุทธเจ้าเว้าเช่นนั้นก็จะเป็นเช่นนั้นที่พระองค์บอก อันนี้กล่าวเอาจังสี่ผู้เข้าใจผู้ฟังเทศน์ฟังธรรมผู้ใส่ใจก็เห็นมองเห็นคุณค่า ก็พัฒนาตนเองเพื่ออยากหนีจากวัฏสงสารบ่อยากเป็นเช่นนั้นบ่อยากเห็นอาการนั้น แต่ก็ยังมีลูกหลานพวกหนึ่งจะพวกหนึ่งยากบ่สนใจ บ่พอใจบ่ยินดี อย่าสิมาเว้าเรื่องวัดเรื่องวาอย่าสิมาเว้าเรื่องศีลภาวนามันสิได้หยังสิได้อยู่ได้กินบ่ ตายไปแล้วคือแล้วบ่ต้องมาเว้านรกสวรรค์ ให้มีอยู่มีกินในปัจจุบันชาติ เป็นพระสงฆ์เจ้าบวชมาในวัดศาสนาก็มาบวชตามประเพณี5 มื้อ 10 มื้อเผาไปทำงาน บวชแล้วก็บ่อยากเฮ็ดหยังมากมายมาพักผ่อนสมอง อย่ามาตื่นดึกลุกเช้านั่งภาวนาสวดมนต์ทำวัตรเบา แม้แต่การสาธยายสวดมนต์ทำวัตร ก็เป็นสิ่งที่รำคาญอยากไล่หู พี่น้องญาติโยมผู้อยู่ไกลวัดไกลว่าอยู่ อยากไล่หูโบราณเพิ่นจึงว่า บ้านไก่คังย่อมคังบ่แดงนอนตะแคงฟิงไฟบ่อุ่นสวดจุ่มกุ่มมืองุ่มบ่ถึง อยู่ใกล้วัดบ้านไก่คังย่อมคังบ่แดงอยู่ใกล้วัดแต่บ่เข้าวัด สวดจุ่มกุ่มมืองุ่มบ่ถึงวัดเห็นก่อนหมู่ตื่นมาแล้วเห็นจุกูแต่ว่า ไปบ่ได้ อยากไล่หู นี่พระสงฆ์องค์เจ้าอยู่วัด สวดมนต์ทำวัดก็อยากไล่หูรำคาญ เสียงสวดมนต์ทำวัดจักบ่ได้สวดไปหยังไปตายหยังกระดอกกระเดือกวะ เพราะหยังนั่นล่ะพูดว่า มันเป็นยุคบ้านไก่คังย่อมคังบ่แดงนอนตะแคงฟิงไฟบ่อุ่น สวดจงกลุ่มมืองุ่มบ่ถึง เพราะว่าผู้อยู่ใกล้วัดวาอารามแทนที่สิเป็นผู้สอดส่องดูแลรักษาพระสงฆ์องค์เจ้าเชิดชู ดูแลพระสงฆ์องค์เจ้าสนับสนุน ไก่วัดเนมาเขาวัดเขาว่าทำวัดสวดมนต์ภาวนามาจังหันบรรเพญเจริญสมาธิภาวนาเห็นครูบาอาจารย์เห็น มันจะกลับเปลี่ยนไปเป็น อีกยุคว่า อยากไล่หูรำคาญหู พาร้ายก็ยากไม่ออกญาติโยมสิมาจังหันวันเพล มีพามา ทำวัดสวดมนต์ก็อยากรำคาญหูบ่อยากได้ยินเสียง เพราะว่าทำวัดสวดมนต์บ่ได้เกิดประโยชน์หยัง พุ่น สรรเสริญยินดีในการทำเฮียนเรียนรู้ เป็นเจ้าเป็นนายเป็นคู่คนเป็นนายคนมีเงินดำเงินเดือนกลับจาก มาเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่ปู่ย่าตายายก็มีการฉลอง ดื่มกินเที่ยว ที่ใดท่องเที่ยวม่วนสนุกสนานพาพ่อแม่ผู้เฒ่าผู้ไป นี่มีความสุขนั่นเอิ้นว่ายุคนี้ก็เป็นการยุคเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆพระพุทธองค์บอก เพราะว่าโลกที่เฮาอยู่นี่มันเป็นสภาวะเช่นนั้น บ่มีผู้ใดบังคับบ่มีผู้ใดสิ สามารถยื้อแย่งสุดไว้ เพราะนั้นผู้สิบวชในศาสนาก็ดีแม่เฒ่าผู้โอเข้าวัดก็ต้องทำใจอย่างเดียว ไปเว้าขึ้นเขาก็ว่าบ่ทันสมัยไปเถียงกับแพ้เขา แม้ที่เขาไปประชุมกันชี้เหตุผลกับแพ้เพราะ เขาบ่ได้เอาเหตุผล เขาเอาพรรคพวกหมู่พวก เพิ่นจะว่า เด็กน้อย เกิดขึ้นมาใหม่ใหญ่มารุ่นที่เป็นเจ้าคนนายคนนำหน้า มีความคิดความสามารถความรู้บ่เกินกันดอกนะอย่าบ่ต้องเว้าข้อยฮู้เบิดนั่นล่ะพ่อใหญ่ เจ้าบ่ต้องเว้า ผู้เฒ่าเว้าขึ้นบ่ได้ถูกดูถูกเหยียดหยามก็เลยอดเอาบ่ปาก อยู่ซ้ำตาย เพราะนั้นผู้ที่อยู่ในศาสนาวัดว่า เลยอยู่ลำบากเมื่อพระสงฆ์องค์เจ้ามาบวชอยู่ลำบากบ่อิสระ วุ่นวายยิ่งกว่าไปอยู่นำลูกนำเมียนำพ่อนำแม่อยู่นำครอบครัว จึงบ่มีผู้อยากบวช บวชก็บ่อยากอยู่โดนเพราะมันขัดกับชุมชนชาวบ้านเมือง เฮ็ดหยังก็ขัด เฮ็ดหยังก็ไปขัดกับความคิดของ ชาวบ้านเมืองจึงอยู่ลำบากก็จึงบ่อยากอยู่ในศาสนาบวชตามประเพณี5 มื้อ 10 มื้อ 15 9 มื้อ สิกพ่อแม่ก็บ่อยากให้อยู่ลำบาก เพราะ พี่น้องญาติโยมบ่ได้ชมชื่นให้อยู่ ชมชื่นในการให้บวชจัดงานในตัวโรงทาน มีการฉลองสึประโคม ตีสีตีเป่าม่วน แต่ว่าบ่ได้สนับสนุนว่าให้อยู่นานๆสนับสนุนในการจัดงานตามประเพณีเฉยๆนี่คือว่าความเสื่อมก็เกิดจาก โลกธรรมดาก็เป็นไปชนีเกิดจากหมู่เฮาพากันกระทำ นำมาเว้าสู่กันฟัง เพื่อเป็นข้อคิดสะกิดใจว่าเฮามีชีวิตอยู่แต่อัตภาพเป็นมนุษย์ ญาติโยมผู้เฒ่าผู้ใคร่คุณงามความดี เฮาเกิดมาซ้ำนี่อาตมาเกิดมา50 ปีเห็นความเสื่อมมาเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่ก่อนพ่อแม่ครูบาอาจารย์ อาตมาเป็นเด็กน้อยมิตรวัดว่าเป็นที่เพิงไปวัดเด้อบักหำบักหลานบมือขอฟังจะแม่นหลวงปู่หลวงตาเว้าหยังก็ฟัง ยามมื้อแลงลงเสียหญ้าวัด จากประเทศหยังถือหนังสือใบลานเว้าให้ฟังเทศใบลานก็นั่งฟัง ฟังก็ฮู้เรื่องมันบ่ฮู้เข้าใจ แต่คุมื้อนี้แม่นสิเทศ ก็บ่มีผู้ฟัง เทศพระเวสบุญออกพรรษา 4-5 คนบ่มีผู้ฟังแม้นผู้ฟังนั่นก็บ่เข้าใจอีกผู้เทศก็บ่ฮู้ ผู้เทศก็เว้าไปตามภาษา เทศก็บ่ถูกตามใบลาน เพราะมันบ่ได้เรียนบวชชั่วคราว นี่คือความเสื่อม บานต่อมาบานแต่ก่อนเป็นพระสงฆ์องค์คณีนอุปถากครูบาอาจารย์รับบาตรล้างตีนให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ซักผ้าซักแพร ตั้งน้ำใส่น้ำสันยามอยู่ยามนอนปูลาดอาสนะยามนอน แต่ก่อนอาตมาเป็นเณร เคารพนับถือพระทานเบาคำใดเป็นคำศักดิ์สิทธิ์จะเป็นเชื่อ สิไปลาสิกขาบางคนลาหาเทียเพิ่นบ่สิกก็บ่ได้สิก ปัจจุบันบ่แม่น พ่อแม่ก็บ่ได้สนับสนุนว่าสิให้ลูกให้หลานไปเป็นขี้ข้าพระสงฆ์ของเจ้า บวชไปแล้วก็ใหญ่โทกันสิมาล้างบาตรล้างเคารพนับถือล้างตีนให้สิมาซักผ้าซักแพร บ่ พอใหญ่เท่ากันแล้วเฮ็ดเป็นเองเฮ็ดไผเฮ็ดมัน บ่ได้เคารพยำเกรงสิสิกก็ว่าข้อยสิสิกได้มื้อนั้นถือดอกไม้มาก็คือสิกห้ามบ่ได้ สิไปห้ามก็เกิดเรื่องบักใหญ่ข้อยปาถิ่มเดี๋ยวนี้ข้อยแก้ถิ่มเดี๋ยวนี้ผ้า สิกนำอาจารย์บ่ได้ไปสิกนำหลวงปู่หลวงปู่บ่ได้ไปสิกนำไผก็ได้ แต่ก่อนนั้นคันบ่มีหนังสือจากครูบาอาจารย์ไปลาอุปัชฌาย์อาจารย์บ่ได้สิก ใครสิกต้องไปลาอุปัชฌาย์อาจารย์จังสิกได้ แต่เวลาสิไปสิกนำอุปัชฌาย์ก็ต้องมีหนังสือจากอาจารย์ ผู้อยู่นำ รับรองว่าอนุญาตให้สิกจังสิกได้ แต่ว่าคนแต่ก่อนได้รับได้ดีบวชนาน บางคนบวชเพราะอยากสิกเพิ่นบ่ให้สิกอยู่ไปอยู่มาก็เลยพออยู่ก็เลยอยู่เลย แต่ปัจจุบัน พร้อมสิสิกครูบาอาจารย์ก็ห้ามบ่ได้พร้อมสิบวชพร้อมสิสิก บวชก็ปุ๊บปั๊บทันทีตามประเพณีแต่ก่อนบวชก็ต้องมีการมาห้องนาคมาขานนาค มาฝึกกราบไหว้ให้กราบให้เป็นงดงามเพิ่นจึงยอมรับ อันนี้คือความเปลี่ยนแปลงและความเสื่อมของโลก ความเปลี่ยนแปลงความเสื่อมจังซี่เกิดขึ้น ถ้าอีกไป50ปีพวกหมู่เฮาตายไปแล้วกลับมาเกิดใหม่ สมมุติถ้ามาเกิดใหม่มาเกิดยุคที่เสื่อมกว่านี้ก็ลำบากกว่านี้ นี่พระพุทธเจ้าเพิ่นว่า ความเสื่อมของโลกของวัตถุของบุคคล เพราะการเกิดเป็นมนุษย์เกิดในโลกย่อมมีความทุกข์ดีและชั่วคลุกเคล้ากันไป จึงฝากบุคคลผู้มีจิตใจบริสุทธิ์ตั้งใจบำเพ็ญตบะบารมีช่องทางใดที่พระชินสีห์พระเจ้าบอกว่า มันเป็นทางที่มีความสุขกว่าการเป็นมนุษย์เฮาก็ควรแสวง และความบำเพ็ญควรสะสมเสบียงทางไปสู่จุดนั้น เฮาก็จังสิบ่กลับมาทุกข์ทนทรมานลำบากจิตลำบากใจลำบาก กายในการตรากตรำทำงานยื้อแย่งแสวงหาสิ่งดีสิ่งเด่น สุดท้ายพวกเรานั้นเฮาก็เอาติดตัวไปบ่ได้ ก็ถิ่มไว้ในโลกตัวนี้ ที่สุดแล้วเฮาก็ไปแต่โตโคโล มีเงินกองเป็นล้านก็นำไปบ่ได้ มีลูกมีหลานฮัก มีพี่มีน้อง มีสามีภรรยาเป็นที่รักกันบ่ได้นำเฮาไป เมื่อตายจากโลกนี้สามีภรรยาก็แต่งงานใหม่เอาผัวใหม่ ลูกเต้าก็ยื้อแย่งแสวงหากินสืบไปซ้ำฮอดมื้อตาย เหมือนกับพ่อกับแม่บรรพบุรุษเฮา บ่มีผู้ใดอยู่ได้ แล้วก็บ่มีผู้ใดเอาหยังไปได้ ที่สุดแล้วก็ว่างล้างถิ่มเปล่า เผาเหลือแต่กระดูก ช่วงจิตวิญญาณก็ท่องไปในวัฏสงสาร เหมือนกับเฮานอนหลับฝัน ผู้ใดนอนหลับฝันเห็นบ่ว่าฝันไปแล้วสิฝันไป บ่เคยว่าเจ้าของเจ็บแข้งเจ็บขาปวดหัวมัวตา ความฝันบ่ป่วย นั่นแหละคือดวงจิตอันจริงๆ ดวงจิตบ่ได้ไข้บ่ได้ป่วย ร่างกายนี้มันไข้มันป่วย มันก็ไปเสวยกรรมบาปชั่วดีฮ้ายตามยถาของการกระทำที่อยู่ในโลก อันนี้เว้าสู่กันฟังเพื่อเป็นข้อคิดสะกิดใจสำหรับผู้คนผู้ใคร่คุณงามความดี สะสมบารมีตนเอง ก็พิจารณานำไปการประพฤติปฏิบัติ สมควรแก่เวลาของเสาร์วันที่ 5 พฤษภาคม พุทธศักราช 2566 เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้